อัปเดตดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ในช่วงโฮโรอัปเดตครับ ในวันนี้ผมจะใช้ Tarot of the Divine และนี่คือโหราศาสตร์ตะวันตกรบกวนตรวจสอบวันเดือนปีเกิดก่อนดูทุกครั้งครับ Six of Coins สำหรับชาวราศีธาตุไฟในเดือนนี้จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเงิน คุณจะได้รับการผลักดันหากคุณกำลังรอโอกาสต่างๆอยู่ คุณจะได้รับการช่วยเหลือสำหรับชาวราศีเมษเดือนนี้หน้าที่การงานของคุณนั้นจะยังไปได้ด้วยดี เสถียรภาพทางการเงินจะค่อยๆดีขึ้นมีความสุขกับผลงาน หรือผลประกอบการที่คุณนั้นได้ตอบแทนกลับมาครับสำหรับชาวราศีสิงห์เดือนนี้คุณจะมีไอเดียและความคิดสร้างสรรค์แต่โอกาสรอบข้างอาจจะไม่เอื้ออำนวยสำหรับคุณเท่าไหร่จะต้องรอเวลาจะนำไอเดียของคุณมาประยุกต์และปรับใช้ในเดือนถัดๆไปสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้คุณจะมีหน้าที่การงานพิเศษเพิ่มขึ้นมาต้องควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดีอาจมีเรื่องบางเรื่องในสายงานของคุณหรือคนรอบตัวที่คุณยังไม่รู้คุณจะต้องเก็บความรู้สึกของคุณเอาไว้หากคุณรู้สึกไม่พอใจใครหรือไม่พอใจเรื่องของการทำงานของคุณครับและพบกันใหม่ในเดือนพฤศจิกายนในช่วงโฮโรอัปเดตครับ